สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปวีร์ จินาทอง ชื่อเล่นชื่อน้องม่อน เป็นมัคคุเทศก์น้อยของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ครับ และที่น้องม่อนยืนอยู่นะครับ เป็นสนามฟุตบอลของค่ายวีรวัฒน์โยธิน จังหวัดสุรินทร์ ครับ และสนามฟุตบอลของค่ายวีรวัฒน์โยธิน ได้รับการปรับปรุงและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เพิ่มไฟส่องสว่าง เพื่ออำนวยความสะดวกในการเล่นฟุตบอลในเวลากลางคืนครับ นอกจากนั้นสนามฟุตบอลแห่งนี้นะครับ เปิดบริการให้สำหรับบุคคลภายนอก เข้ามาใช้บริการได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญมีกรรมการไลน์แมนให้บริการด้วยครับ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของผู้ที่มาใช้สนามฟุตบอลที่นี่ครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับที่ได้มาเตะสนามบอลของค่ายวีรวัฒน์โยธินครับ
โอ้สนามสวยมากเลยน้องม่อนเนี่ยดูซิเนี่ยเขามาเตะเต็มไปหมดเลย แล้วก็ถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นเป็นสนามกีฬาที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับในสนามกีฬาฟุตบอลของสนามมทบยี่สิบห้าซึ่งวันพฤหัสทุกวันพฤหัสเนี่ยจะมีทีมของทางทางมทบแล้วก็ทางทีมภาคเอกชนมาช่วยกันออกกำลังกายกัน ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ สนามก็สวยงามสวยๆมีไฟมีสปอตไลท์ด้วยครับ เหมาะสมกับการออกกำลังกายมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับที่ได้มาเตะบอลสนามเราครับ
เอ่อสนามนี้ก็ก็มันจะสะดวกสบายในในในหลายๆอย่างนะครับกับทีมงานที่อยู่ละแวกนี้จะมาใกล้ด้วยแล้วก็สนามค่อนข้างดีสนามค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ อ่า เดินทางง่ายมาสะดวกและสนามสนามนี้ก็คือ เราใช้มาต่อเนื่องนานแล้ว
ราคาเช่าสนามแพงหรือเปล่าครับ
นะครับ อืมราคาเช่าสนามก็ไม่แพงด้วยนะครับพอดีท่านผบก็สนับสนุนเรื่องกีฬาด้วยค่าสนามค่าอะไรก็ก็เลยไม่ได้สูงก็คือถือว่าถูกเลยถือว่าเป็นการสนับสนุนกันไปในตัวด้วยนะครับกับทีมงานที่อยากออกกำลังกายในในในจังหวัดสุรินทร์เรา
และนี่ก็คือบรรยากาศของสนามฟุตบอลค่ายวีรวัฒน์โยธินครับ สุดท้ายนี้นะครับ น้องม่อนก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมสนามฟุตบอลของค่ายวีรวัฒน์โยธินครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของค่ายวีรวัฒน์โยธินครับ คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดติดตามพวกเรา มัคคุเทศก์น้อยของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ครับ สวัสดีครับ